สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกันที่สนามครูนะครับ สนามยิงปืนหนองกระจงนะครับ ผมก็เอาสาวน้อย จากญี่ปุ่นนะครับโฉมใหม่ใช้ไลเลยนะครับ ก็คือเจ้าสโคปสองเป้าหรือสโคปดูนกนะครับ Kowa รุ่น ที เอส เอ็น แปดแปด เอส นะครับ หรือว่า A นะครับ ต้องบอกงี้ครับว่าจริงๆเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าเป็นท่านที่เป็นนักดูนกนะครับ หรือนักยิงปืนระยะไกลเนี่ยจะรู้จัก Kowa เป็นอย่างดีนะครับ Kowa เนี่ยเป็นสโคปสองเป้าหรือสโคปดูนกเนี่ยที่ ครองอันดับหนึ่งนะครับในการที่ ไม่ว่าจะเป็นนักดูนกหรือว่า คนที่ใช้ในการยิงปืนระยะไกลอย่างสาย sniper เนี่ยใช้นะครับ ก็กล้อง Kowa เนี่ยเป็นหนึ่งใน scope ที่เขาเลือกใช้นะครับ แล้วก็เป็นตัวโมเดล ที เอส เอ็น แปดแปดสาม นะครับที่เป็นคองอหรือ ที เอส เอ็น แปดแปดสี่ ที่เป็นคอตรงนะครับ ก็ตัวนี้ก็อยู่ในสายการผลิตเป็น สิบ ปีนะครับ ก็แต่วันนี้ Kowa ก็ตัดสินใจนะครับปรับปรุงนะครับเจ้า ที เอส เอ็น แปดแปดสาม แปดแปดสี่ เนี่ยให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ก็โดยที่ออกเป็นโมเดลใหม่ชื่อว่า ที เอส เอ็น แปดแปด เอส นะครับ S ก็คือมาจาก straight หรือคอตรงอย่างตัวที่เราเห็นอยู่นะครับ หรือว่า ตัวเป็น ที เอส เอ็น แปดแปด เอ ที่เป็นคอ คอเราเรียกคองอหรือคอเอียงนะครับผมนะครับ ก็สองตัวเนี่ยในเซตเนี่ยมันก็จะมาพร้อมกับ ตัว ถุงผ้านะครับเป็น carry case กำมะหยี่เรียบร้อยเลยนะครับผมครับแล้วก็เจ้าตัว ที เอส เอ็น แปดแปด เอส นะครับหรือ แปดแปด เอ เนี่ยมันก็จะมีเลนส์ตาให้เลือกสองแบบนะครับ แบบนึงก็เป็นเลนส์ตาซูมนะครับ ถ้าใส่กับเจ้า ที เอส เอ็น แปดแปด เนี่ยก็จะมีอัตราขยาย อยู่ระหว่าง ยี่สิบห้าถึงหกสิบ เท่านะครับผม แล้วก็ถ้าเป็นเลนส์ตา fix อย่างตัวนี้นะครับ ตัวนี้ที่เราใส่เนี่ยก็คือเป็น ที อี แปดสิบ เอ็กซ์ ดับเบิลยู นะครับ ถ้าใส่กับตัว ที เอส เอ็น แปดแปด เนี่ยก็จะได้อัตราขยายเป็น สามสิบห้า เท่านะครับผม แล้วก็เป็นเลนส์ wide angle ก็คือมันจะมองง่ายครับ เอาตาไม่ต้องเอาตาเข้าไปแนบเลย มองไกลๆก็จะเห็นนะครับ คราวนี้ถามว่า ที เอส เอ็น แปดแปดสาม ซึ่งเดิมก็ดีอยู่แล้วเนี่ย ปรับปรุงอะไรให้มันดีกว่าเดิมอีก ก็ต้องบอกนะครับว่า คุณภาพชิ้นเลนส์เนี่ยนะครับ ตัวไม่ว่าจะเป็นตัวเลนส์ที่ทำด้วยฟลูออไรด์นะเคลือบฟลูออไรด์แล้วก็ การ coating เนี่ยก็ได้ถูกพัฒนาเพิ่มขึ้นอีกนะครับทำให้ความใสของเลนส์เนี่ยผมว่า กระโดดขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะครับผม พูดจริงเราเรามาส่องดูเทียมเนี่ยมันแยกยากมากเลยครับในสภาพที่แสงปกติเนี่ยอาจจะแยกแทบไม่ออกแต่ถ้าเกิดแสงน้อยๆเนี่ย ตัวนี้ก็จะเด่นขึ้นมาอีกนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญคือโครงสร้างของมันเนี่ยโครงสร้างตัวนี้ก็จะทำให้ดู เขาเรียกดูเหมือนโฉม ใช้ไรครับ แต่จริงๆเนี่ยโครงสร้างมันแข็งแรงครับ มันจะเป็นตัว แมกนีเซียมอลลอยทั้งชิ้นเลยนะครับ อันนี้ก็จะแข็งแรงเพิ่มขึ้น นะครับ แล้วก็เราสามารถจะใส่ฟิลเตอร์ด้านหน้าได้นะครับ อันนี้ก็จะเหมือนตัว TSN แปดแปดสาม แปดแปดสี่ ใส่ฟิลเตอร์เพื่อกันรอย หรือจะใส่ฟิลเตอร์เพื่อเขาเรียกกรองแสงต่างๆก็ได้นะครับ แล้วก็ในเซตเนี่ยตัวนี้ก็ยังใช้ระบบ TSN แปดแปดสาม แปดแปดสี่ เหมือนเดิมก็คือมีตัวที่เป็นตัวคูณนะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็จะเป็นเราเรียกเป็น teleconverter ก็คือเพิ่มอัตราขยายให้เพิ่มขึ้นสูงกว่าเดิมนะครับ แล้วก็รวมถึงชุดที่มาต่อกับ digiscope นะครับผม ต้องบอกว่า Kowa เนี่ยจริงๆ จุดเด่นของ Kowa เนี่ยไม่ใช่ในเรื่องของแค่ความ คุณภาพของเลนส์ที่ดีอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าจริงๆเนี่ย Kowa เนี่ยจุดเด่นก็คือในเรื่องของการทำ digiscope เอาไม่ว่าจะเป็นกล้อง ดี เอส แอล อาร์ นะครับ กล้อง compact นะครับ หรือแม้กระทั่งสมาร์ทโฟนต่อเนี่ยนะครับ ตอบโจทย์ได้หมดเลยนะครับผม ผมว่า สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น เดี๋ยวเรามีแอบถ่ายถ่ายรูปที่ผ่านตัวหน้าจอนะครับ เดี๋ยวไปดูคุณภาพภาพกันว่าเป็นยังไงครับ แต่เราบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยที่มายิงที่สนามหนองกระจงเนี่ยก็เราส่องหน้าเป้า เท่าไหร่เจ็ดร้อยหกสิบเมตรเนี่ยนะครับ เราอยู่ที่ station ข้างล่างร้อยเมตรส่องไปข้างบนเนี่ยก็เห็นชัดเลยครับ มีแม้กระทั่ง พี่ๆเพื่อนๆสมาชิกซึ่งเขาไปยิงเก้าร้อยแล้วก็เห็นรูกระสุนนะดูตรงนั้นไม่ค่อยชัดเนี่ยมาดูนี้เขาบอกโหชัดแจ๋วเลยนะครับ มันผมว่า สอบผ่านสบายๆนะครับสำหรับคนที่ต้องการหา scope ตัวเดียวจบสำหรับการยิงระยะไกลหรือว่า นักดูนกนะครับที่ต้องการ scope แบบ ตัวท็อปเลยนะครับ เพื่อจะไว้ดูนกให้เห็นสีสันธรรมชาติอย่างดีนะครับ ต้องเจ้า TSN แปดแปด เอส เป็นคอตรงหรือ แปดแปด เอ นะครับผม ก็ ถ้าใครสนใจอยากให้ฝากเข้ามาลองชมสินค้ากันดูครับผม นะครับผม ขอบคุณครับ